สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาโหมดของความจริงจังเนาะ มาความแบบงานบ้าง ดูเรื่องงานบ้าง แล้วอลิสก็แน่นอนค่ะ ใครที่มาดูคลิปนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะรักความสำเร็จพอตัวเหมือนกันเนาะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีการวางแผนเก่งอยู่แล้วพอสมควรนะคะ คลิปนี้อลิสก็เลยจะดูในเรื่องของ part การงานโดย โดยต้นปีละกัน แล้วก็จะดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จะมีปัญหาอะไรเกิดบ้างนะคะ แล้วก็จะได้ให้เตรียมตัวกันได้ทันยังไงคลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมกันด้วยนะคะ การงานเนาะ อันนี้ถ้าเป็นน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนด้วยเหมือนกันนะ จะดูว่าแนวโน้มเนาะหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้ใช้ไพ่สองสำรับขอแนะนำตัวฟังใจ Tarot นะคะ แล้วก็ Oh my god Tarot Oh my god นะ อันนี้ใช้มาคู่กันก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกคนที่ส่งไพ่มาให้ใช้ด้วย ต้องบอกว่าน่ารักมากๆอ่ะ คือเรารู้สึกว่ามันเห็นเป็นมิตรภาพใน ในวงการของไพ่ Tarot อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าอย่างอันนี้ของพี่เพชร อันนี้พี่แก่นส่งมาให้ไงก็ขอบคุณไว้ด้วยนะคะ ก็จะมาใช้บ่อยๆแล้วกันนะ อ่ะ โฆษณาไพ่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็มาสู่โหมดของเราเนาะ ในเรื่องของการดูอันนี้อยากให้เปิดใจให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เปิดใจทั้งกับไพ่ทั้งกับอลิสด้วย ทำสมาธิให้ดี แล้วก็ตั้งคำถามให้ชัดเจนนะ อย่าลืมนะคะ หลับตาลงทุกครั้งก่อนเลือกไพ่ พออลิสบอกให้ลืมตา คุณก็เลือกไพ่ได้เลย วันนี้เราจะมีสามกองแล้วก็สามสัญลักษณ์นะ ดูว่าคุณจะชื่นชอบและดึงดูดกับสัญลักษณ์ไหน แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลย ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ หลับตาลงนะ แล้วก็ตั้งคำถามได้เลยค่ะ การงานของฉันจะเป็นอย่างไรในต้นปีหน้า ถามวนไปนะคะพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลืมตาค่ะสำหรับกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มน้องสายฟ้าเนาะ สายฟ้าพายุหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ อ่า กลุ่มสายฟ้าทุกคนเลือกไพ่ฟังใจ Tarot แบบทั้งหมดเลยนะ เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในช่วงของต้นปีเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานของตัวเองหรือการเรียน หรือบางคนอาจจะว่างงานอยู่ก็มาดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้อลิสขอดูในสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึง ศักยภาพความคิดที่มีกับงานตอนนี้หรือกับตัวเองตอนนี้นะคะ โอ้โห ใบแรก ใบแรกเรามองนะว่าณตอนนี้คนคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างอยากจะทำอะไรด้วย ด้วยข้างในแล้วอะมันอยากทำอะไรด้วยความอยากเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันมันก็ดีอะมันเป็นคำว่ามันก็ดีแต่มันมีอะไรที่คุณอยากจะทำมากกว่านี้ในใจนะคะเลยรู้สึกว่ากำลังค้นหาตัวเองค้นใจตัวเองอยู่ว่าศักยภาพของเราเนี่ยทำอะไรได้เพิ่มอีกไหมหรือทำในสิ่งที่อยากทำมานานแล้วแล้วไม่ได้ทำแล้วก็เริ่มที่จะเป็นกระบวนการความคิดมากกว่าค่ะยังไม่ได้เริ่ม action อะไรมันจะแบบทั้งแวบๆเข้ามาแล้วก็แวบๆออกไปเนาะผุบๆโผล่ๆแต่ว่ามันมาจากด้วยของอารมณ์อลิก็เลยมองว่ากลุ่มเนี้ยตัวอารมณ์มันจะเยอะเหมือนกันคือมันจะแป๊บไปแป๊บมาคือมันจะเป็นอะไรที่คุณคิดวกวนด้วยเราก็เลยอยากให้คุณลองคุยคุยกับตัวเองชัดๆหน่อยว่าตอนนี้ไอ้สิ่งที่คุณมันอยู่เพราะงานปัจจุบันหรือแม้แต่เป็นน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นการที่เรามองตัวเองในมุมของแบบ ของเดิมๆมาตลอดอะอะไรที่มันเป็นรูทีนอะดูมันเป็นความเคยชินไปซะหมดมันไม่มีการต่อยอดมันไม่ได้มีความรู้สึกเฮ้ยจะก้าวหน้าไปทางไหนหรือว่าเราได้ความรู้อะไรกับสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้มันก็เป็นการตั้งคำถามเนี่ยเยอะเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ากำลังหาอะไรที่อยากทำเพิ่มเติมอาจจะทำเป็นงานเพิ่มหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานเลยก็เป็นได้ความคิดนะมาจากแค่ความคิดและความรู้สึกนะคะแต่ทีนี้เรามาดูปัญหานะคะปัญหาที่คุณมีอยู่หรือมันอาจกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะสำหรับใบนี้เนาะโอ้โหโอเคไหมทุกคนยังโอเคอยู่ไหม <laughs> ปัญหาคือมันเหมือนแบบว่าอย่าอย่าพยายาม อะไรๆก็ได้คือลีรู้สึกว่าเนี่ยเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอุปสรรคของคนกลุ่มสายฟ้าทั้งหมดเลยว่าเออเอออยู่ๆไปก่อนก็ได้คือมันติดคุณพูดแบบนี้อาจจะมาบ่อยมากๆแล้วแล้วมันก็ยังอยู่ณปัจจุบันแล้วมันก็จะยังอยู่ในอนาคตพอจะเปลี่ยนพอจะไปก็ผุบผุบโผล่โผล่จะไปดีไหมยึกยึกยักยักเนี่ยปัญหามาทั้งหมดมันก็เลยเหมือนแบบ พอเหมือนอย่าหลอกตัวเองเออเราจะพูดง่ายๆก็อย่าหลอกตัวเองกับสิ่งที่ทำอยู่ละกันไม่ว่าตอนนี้จะทำอะไรก็ตามเนาะ คือถ้ามันไม่ดีก็คือแค่ต้องหาใหม่แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังดีอยู่มันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากต่อยอดไหมคือให้คุยกับตัวเองเพื่อเพื่อหากำหนดการการเขาเรียกว่าไม่ใช่กำหนดการสิกระบวนการความก้าวหน้านะคะอยากให้มองเห็นความก้าวก้าวหน้าของตัวเองเนี่ยให้ชัดนะคะไม่ใช่ว่าอะไรๆก็อ่ะตามนั้นได้ได้ได้คือมันได้จนบางทีคุณอาจจะรู้ตัวอีกทีคุณอยู่ตรงนี้มาสิบปี ห้าปีสิบปีใครจะไปรู้ล่ะแล้วสุดท้ายคุณก็จะมาร้องขออดีตอะไรไม่ได้นะดังนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันดูดีๆนะอันนี้เป็นแค่อุปสรรคแค่ทางความคิดแล้วก็ศักยภาพของคุณในช่วงต้นปีมันจะมันจะยังอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆคือเราแค่รู้สึกว่าของพวกนี้มันมามาไปไปเวลาอลิสอ่านดวงเนี่ยอลิสก็เลยรู้สึกว่าดวงมันต้องอยู่เหนือดวงให้ได้คุณต้องแบบอย่าอย่าไหลตามในสิ่งที่อลิสพูดอะแค่รู้ว่าโอ้รู้แล้วอลิสพูดแบบนี้โอ้เออเดี๋ยวลองไปปรับดูไปเป็นตัวเองก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องเอาของอลิสไปทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เรามาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเราพูดดูลบมามากก็มากพอตัวแต่ว่าในช่วงต้นปีมันก็มีเรื่องของแบบ อันนี้ต้องบอกว่ามีแรงกระตุ้นเข้ามาละกัน กลุ่มนี้น้องสายฟ้าทุกคนนะคะ ต่อให้อลิสพูดทั้งหมดว่าคุณจะคิดจะยึกยักอะไรเงี้ย แต่พูดเลยว่าไฟบังคับในช่วงต้นปี ไฟบังคับแล้ว จะมีการแบบว่ากระตุ้นเนาะ หรือมีแรงผลักดัน มีแรงใจนะคะ บางคนมาจากครอบครัว บางคนมาจากลูก บางคนมาจากสามี หรือบางคนมาจากเพื่อน หรือบางคนมาจากคนไอดอลของตัวเองก็ได้ มันมีแรงใจ มันมีกำลังใจในการที่จะต่อยอดนะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะมีการมองอะไรใหม่ขึ้น แต่จะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงาน อลิสขอไม่ยืนยัน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของความคิดเนี่ยมาแล้ว ถามว่าถ้าเรามองว่าดวงจะต้องโยกย้ายจริงๆไหม อาจจะยังไม่ใช่ในช่วงต้นปี แต่ปีหน้ามีกลิ่นตุๆอยู่ในการที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนทิศทางงานของตัวเองนะคะ อาจจะเปลี่ยนแผนกในบริษัทเดิม หรืออาจจะเพิ่มตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้ ก็ยังมีเรื่องของความโชคดีอยู่บ้าง ดังนั้นนะคะ อย่าตื่นตระหนกตกใจเนาะ กลับไปที่ใบแรกกับใบที่สองที่อลิสอ่านไปนะคะ อะไรที่ยักยักยักอะไรที่มันทำให้คุณไม่ได้เพิ่ม skill ไม่ได้แบบเติมให้ตัวเองรู้สึกว่าเก่งขึ้นหรือว่าดีกว่านี้ คุณไปทำซะ ถ้าคุณทำแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณสร้าง skill พร้อม เพิ่ม เพิ่มทักษะพร้อมแล้วเนี่ย เวลาที่โชคมันเข้ามาเนี่ย มันจะได้รับทันที อย่างเช่น บางคนยังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่ง แต่พอเราฝึก พอเราได้ skill ตรงนี้แล้ว พองานมันลงมาเนี่ย เรารับได้ ถ้าเรามัวแต่รอ เราไม่ฝึกฝนอะไรเลย พอเขาจะต้องการคนที่ได้ภาษาอังกฤษ เรากลับ ได้มองคนอื่นไปอย่างเงี้ย โดยที่มันจะต้องเป็นของเรานะคะ เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่ไพ่มันแนะนำแหละว่า ทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันมีคำว่ากระแสแน่นอน อันนี้ถึงบอกไง กลุ่มน้องสายฟ้ามีโชคในเรื่องของการหยิบยื่นหรือมีโอกาส แต่บางครั้งชอบละเลย แล้วก็ทุกวันนี้ตัวเองกลับไปนึกย้อนดูว่าแบบโอกาสจริงๆมาบ่อยแล้ว แต่เราไม่เคยพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นเลย แล้วโอกาสต้นปีนี้ อลิก็ต้องบอกตรงๆ มันมา มันมาเหมือนไอติมเลย มันละลายเร็วมาก ถ้าคุณไม่รีบคว้าไว้ สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ แล้วคุณก็ต้องรู้ตัวอีกที อยู่ที่เดิมนะคะ ตลอดปี ดังนั้นฝากไว้ให้คิดประมาณนี้สำหรับกลุ่มน้องสายฟ้าทุกคนนะคะ มีแรงกระตุ้น มีแรงใจ สิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นแน่ๆแหละ คือแรงผลักดันนะคะ ทำมัน อลิสเป็นกำลังใจให้อีกคนนึงนะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกัน มีความ มีเป้าหมายอะไรตั้งไว้ เรามาตั้งกันในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองกลับมาเช็คดูเนาะ ใส่วันที่ไว้ แล้วก็มาเช็คดูว่าเราเคยสัญญา เราเคยพูดอะไรกับใครไว้ไหม ถ้าไม่มีใครให้พูด มาพูดกับอลิสเนี่ย เนี่ย คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าเราจะตั้งทำอะไร ตั้งใจทำแล้วผ่านพ้นไปในปีหน้าให้ได้ ยังไงอลิสเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ตอบแทนอลิสนิดเดียวเองนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ใครอยากจะดูไพ่ ส่วนตัวนะคะ เข้าไปที่ทางแฟนเพจเนาะอลิสทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว inbox ทางแฟนเพจได้เลยนะคะ จะมีข้อความอัตโนมัติบอกรายละเอียดในการอ่านไพ่ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็มาเจอกันมาคุยกันได้นะ กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บาย สำหรับกลุ่มน้องผีเสื้อนะคะ กลุ่มที่สองนั่นเองนะ เลือกไพ่แบบสลับนะ มีทั้งสองสำรับรวมกันอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของการอ่านไพ่ช่วงต้นปีนะคะ ต้นปี หกสี่ เนี่ย อลิจาสโกไว้ให้มกราคมจนถึงเมษานะคะ ก็จะเป็นสี่เดือนนี้เราจะนับเป็นต้นปีของเรานะคะ ดูหน่อยว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ น้องๆที่ยังไม่ได้ทำงานหรือว่าเรียนอยู่ก็ดูได้นะคะ ดูเพราะว่าอันนี้จะเป็นการอ่านภายในจิตใจของเราด้วยนะ มาดูความคิดกันนิดนึงละกัน ความคิดความรู้สึกต่องานปัจจุบันหรือเรื่องปัจจุบันนั่นเองนะคะ โอ้โห เอาจริงๆกลุ่มน้องผีเสื้อเนี่ยก็สายบู๊สายลุยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างลุยกับสิ่งที่ทำอยู่ คือถ้าไม่สำเร็จก็จะไม่ยอมแพ้ เออ เป็นกลุ่มที่น่าปรบมือและน่ายกย่องมากๆ ก็คือเป็นสายไม่ยอมแพ้ ทำอะไรแล้วทำไปสุด คือสุดโต่ง ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ได้แล้ว ก็หยุดได้ทันทีเหมือนกันนะคะ สู้คือสู้สุด ถ้ารู้ว่าไม่ใช่ก็ถอยสุด นั่นคือสิ่งที่กลุ่มของน้องผีเสื้อทุกคนเนี่ยเป็นหมดเลยนะ แต่ทีนี้ทั้งนั้น ทีนี้ทั้งนั้นอะไรคืออะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ กลุ่มนี้ก็ยังมีความแบบเร็วใจเร็วคิดเร็วก็เลยขาดความรอบคอบนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาที่เราเรียนอยู่หรือทำงานอยู่ทุกอย่างเนี่ยมันมันขาดความละเอียดอ่อน มันเลยทำให้ผลงานของเราหรือสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจเราอยู่บ้าง เราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากไอ้ตัวสภาวะนี้อยู่หรือเปล่านะ คืออย่างที่บอกข้อดีมีแล้ว ข้อเสียมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนหรือความคิดเปลี่ยนงานของกลุ่มสองเนี่ยหรือกลุ่มผีเสื้อ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น เรารู้สึกว่าคุณคุณอยากทำให้มันเต็มที่จริงๆ คือถ้าตอนนี้กลุ่มผีเสื้อรู้สึกว่าทำมาสักพักแล้วแล้วแล้วสามารถที่จะเป็นการคิดการเปลี่ยนงานหรือย้ายงานได้ไหมก็ได้ แต่เราแค่รู้สึกว่าน้อยคนน้อยคนที่เลือกกลุ่มนี้แล้วคิดจะเปลี่ยนงาน คือมันเหมือนอยากจะสำเร็จ แล้วก็ success กับโปรเจกต์นี้ ครั้งนี้งานนี้ เท่านั้นอืมมันเป็นไฟสู้นะคะ แต่ว่าทีนี้มาต้นปีดูปัญหาและอุปสรรคนิดนึงค่ะ ปัญหาปัญหาคือรายละเอียดอย่างที่บอกไปด้วยนะคะ รายละเอียดที่ไม่ชัดเจนนะคะ เร่งเร่งเกมมากเกินไปก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยผิดพลาดได้ง่ายนะคะ การผิดพลาดการที่เรารู้สึกว่าเอ่อเวลาที่เข้าไปสู่จุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันเข้าไปไม่ถึงสุดทางอ่ะเขาเรียกว่า อ่าอาจจะเป็นตัวเนื้องานหรือเป็นคนที่เขาให้งานเรามาหรือให้เราต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยเรากลับไปแบบว่าหลงทางอะหลงทางกับงานคือใช้ความเร็วใช้ความว่ารู้แล้วแต่ว่าไม่มีความละเอียดอย่างที่บอกระวังเรื่องของความผิดพลาดเรื่องของการงานน้องๆหลายหลายคนที่เรียนอยู่ก็ระวังละกันนะถ้าจะต้องมีการสอบมีการทำแบบเทสหลังจบหรือต้องการที่จะไปสอบทำอะไรเนี่ยเราอยากให้ระวังเรื่องนี้เพราะว่าบางทีแล้วอะไรที่เราเห็นแค่ น่าจะไม่ได้ต้องมั่นใจต้องมีความมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากว่าสมมุติจะทำอันนี้จะเอาอันนี้ให้เหมือนกับตัวตนหรือความคิดที่ตัวเองทำหน่อยนะคะเพราะ action กับความคิดมันดูสับขาหลอกกันอยู่อะบางทีเนี่ยคิดนี่นะโหวางแผนได้ปุ๊บๆๆยาวไปถึงแบบปีหน้าปีโน้นปีนี้แต่เวลา action จริงๆกลับกลายเป็นว่าแบบ เอือดเฉื่อยหรือไม่ก็เร็วจนเกินไปคือมันไม่มีความสมดุลแหละถ้าจะเอาง่ายๆก็อยากให้หาสมดุลละกันเนาะปัญหาคือขาดสมดุลนั่นเองนะไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ช้าไปจะดีกว่านะจ๊ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นล่ะอืม มันจะได้ในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาไหม เราบอกตรงนะมีนะเราเห็นชัดด้วยกลุ่มนี้จะได้มาจากผลงานของตัวเองคือเราอ่ะมันโชคดีเรื่องของแบบว่ามีความน่าเชื่อถือมีความเชื่อถือกลุ่มนี้จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะน่าเชื่อถือทำอะไรแล้วรู้สึกว่าอย่างที่บอกพอมันเต็มที่แล้วมันใส่รายละเอียดเนี่ยผลงานของคุณมันจะออกมาแล้วดีแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ happy ทำให้คนอื่นเขา happy ด้วยก็ต้องบอกว่าจะมีโอกาสมาจากแบบทิศทางทางเป็นผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีการเปลี่ยนแปลงมีการเลื่อนตำแหน่งใครที่รอโบนัสหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ก็ได้แบบกรุบกรุบกริบกริบนะคือบางคนอาจจะแบบไม่ได้จากคำว่าเงินแต่ก็จะได้จากเรื่องของเอ่อโปรเจกต์หรือตำแหน่งอะไรที่เพิ่มมาแล้วมันจะค่อยต่อยอดไปเรื่องของการงงการเงินน่ะถ้าใครอยากรู้การเงินก็จบคลิปนี้แล้วไปดูการเงินต่อได้เลยนะคะลงคลิปไว้ให้พร้อมกันแล้วแต่ว่าในส่วนของเนื้องานการงานเราก็เลยบอกว่ามันดีนะคะดวงเนี่ยมันดีแต่ว่าถ้าชะล่าใจเหมือนเดิมเลยอลิสอะอ่านไพ่ทุกครั้งอลิสจะบอกเสมอว่าบางครั้งเราเองไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่พยายามที่จะใส่รายละเอียดกับมันอะเพราะว่ากลุ่มเนี้ยมันคือบางทีก็ไหลล่องลอยก็ลอยเลยคือลอยไปกับความคิดตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปขาดรายละเอียดแค่นั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายหน่อยละกันว่าสิ่งที่ไพ่จะเตือนมีอะไรบ้างอ้อใครที่อยากย้ายงานหรือมีการ move มีอะไรเงี้ยมีไหมมีนะมีแต่ว่าอาจจะต้องหลังต้นปีต้นเดือนไปแล้วหลังเมษาไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการคิดหรือว่าถ้าอยากจะย้ายหรืออยากอะไรอย่างที่บอกเป็นโอกาสหรือเป็นเรื่องราวดีๆที่คนจะมาหยิบยื่นโอกาสให้จะเป็นหลังเมษาไปแต่ว่าช่วงระระหว่างที่อลิสอ่านเนี่ยมันจะเป็นช่วงของความคิดเนาะการตัดสินใจก็คิดเยอะๆตัดสินใจเยอะๆแล้วกันว่าจะ move หรือจะอะไรดีนะคะสุดท้ายเนาะสิ่งที่จะฝากไว้ก็ ทำทุกอย่างอย่างที่บอกเลยค่ะว่าก็อย่าชะล่าใจเนาะมีความเป็นมีความรอบคอบมีความละเอียดแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำบ้างคือบางครั้งเราให้ทุ่มเทไปกับงานหมดแต่เราก็ลืมแบบว่าตัวเองไปสำคัญก็คือว่าทำงานมีความพอดีเนาะกลับบ้านมาเราก็ต้องรีแลกซ์อลิสรู้สึกว่าคุณต้องมีพื้นที่เล็กๆของคุณน่ะไว้คลายตัวเองบ้างเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือว่ามันให้แล้วมันให้หมดเลยอะให้แล้วบางทีก็ลืมดูแลตัวเองแล้วสุดท้ายแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยเสร็จมันก็เหมือนแบบโกโก้ครันช์ระเบิดเลยนะคะระวังระเบิดตอนท้ายอย่าใช้ร่างจนเปลืองอย่าใช้ใจจนเปลืองกับเรื่องของงานเนาะสุดท้ายร่างกายเราก็สำคัญที่สุดนะจ๊ะสำหรับกลุ่มน้องผีเสื้อทุกคนยังไงก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งคำเตือนนะคะลองไปปรับฟังปรับใช้กันดูแล้วกันแล้วก็มีตรงไหนที่เอ่อรู้สึกว่าอยากตั้งเป้าหมายแล้วก็ไม่มีใครอยากจะตั้งเป้าหมายด้วยเนาะอยากจะดูไปปรับส่วนตัวอลิสดูทั้งการงานการเงินความรักทั้งหมดเนี่ยกดไปที่ทางแฟนเพจได้เลยนะคะทางแฟนเพจก็จะมีในเรื่องของไป inbox นะคะเพื่อจะนัดคิวดูดวงกับอลิสอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปนัดได้นะคะนัดล่วงหน้ากันแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้พร้อมอยากจะดูส่วนตัวหรือว่าอะไรเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจและสนับสนุนอลิสเนี่ยทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจได้เลยไปกดติดตามแฟนเพจมีไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะจ๊ะเรามาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับน้องผีเสื้อทุกคนนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบายสำหรับกลุ่มที่สามนะคะหรือกลุ่มมงกุฎนั่นเองเนาะกลุ่มมงกุฎไม่ใช่สิบแปดมงกุฎนะเราจะเรียกว่าน้องสิบแปด <laughs> ไม่ใช่น้องมงกุฎละกันนะคะ <laughs> โอเคกลับมากลับมาอ่ะกลุ่มมงกุฎค่ะเรามาดูกันว่าในตัวของการงานนะในช่วงต้นปีเนี่ยอลิสจับจับในช่วงของมกราจนถึงเมษาละกันเป็นสี่เดือนนะคะเรานับเป็นต้นปีกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมีอะไรเข้ามาบ้างนะคะก็จะเป็นคำเตือนคำแนะนำอุปสรรคปัญหาเดี๋ยวมาอ่านกันแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจกับการงานด้วยทีนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อลิสก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอะไรที่ดีเก็บไว้อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเก็บแต่ว่าเอาไปปรับก็พอนะคะเอาไปปรับแค่นั้นเองนะอ่ะอย่างแรกมาดูในเรื่องของความรู้สึกตอนนี้นะกลุ่มน้องมงกุฎทุกคนเลยโอ้โหกับงานตอนนี้อึดอัดมากใช่ไหมบางคนอาจกำลังตกงานอยู่แล้วก็ได้ด้วยนะรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำรู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบว่าเฮ้ยนี่เราทำอะไรอยู่บางคนก็อยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของตัวเองบางคนไม่ได้ทำงานบางคนอาจจะกำลังเรียนอยู่แล้วตกอยู่ในสภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะน้องๆหลายคนเรียนอะไรก็ไม่เข้าหัวเข้าอะไรเลยคือเป็นกลุ่มที่แบบว่า น่าจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นอะไรที่เราบอกว่ามันไม่ใช่ทั้งชีวิต มันเป็นแค่แค่เกี่ยวกับเรื่องงานเฉยๆ ณ สภาวะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่างานมันอาจจะไม่ดีแต่มีเรื่องอื่นดีอยู่ใช่ไหม เลยทำให้บางครั้งพอกลับมาคิดเรื่องงานเนี่ย ให้เรา มันทำให้เราจิตตกได้นะคะ กลุ่มนี้ก็เลยจะแบบเวลามองเรื่องงานหรือมองเรื่องธุรกิจ หรือมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกแบบ คุณรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำอะไรกับตรงนี้ไม่ค่อยอยาก action อะ รู้สึกว่าอยากจะไป เที่ยวเล่นมากกว่า หรืออาจจะแบบทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่ามัน ออกจากความเครียดเนาะ ความกดดันอะไรทั้งหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ตัวอารมณ์เราก็มองว่าเต็มที่กับงานอยู่เหมือนกัน คือเรามองว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นแค่อารมณ์ภายใน แต่การ action หลายๆอย่างเนี่ย เราก็เต็มที่กับมัน คือคุณก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าต่อให้แบบไม่อยากทำงานตรงนี้ ก็ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยอะ คุณก็ มีความรับผิดชอบอยู่พอตัวนะ ส่วนใครที่แบบว่าอยู่ๆก็ตกงาน extend ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ extend หลายอย่างนะ บางคนเจอ เอฟเฟกต์จากโควิด บางคนเจอ เอฟเฟกต์จาก อ่า สถานการณ์เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย มัน มันโดน เอฟเฟกต์ไปหมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เป็นกลุ่มที่ panic บ่อยนะคะ แล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดี แล้วก็ศักยภาพมันก็เลยดู drop ไปแค่นั้นเองนะ พอเรามาดูในตัวของ อืม ปัญหาละกัน ถ้าเรามองในตัวปัญหาและอุปสรรคเนี่ย คือตอนนี้เรารู้สึกว่ามันด้วยความที่คุณก็นิ่ง แล้วคุณก็ยอมรับสถานการณ์มากเกินไปเนาะ เราก็ไม่ได้บอกว่าให้ ให้มาหลอกตัวเองเนาะ การยอมรับได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวดีๆอะ แต่พอมันเป็นเรื่องดีแต่มาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหาหรือเป็นแบบ negative อะ เราเลยมองว่าเฮ้ยคุณใช้อะไรที่มันมากเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นยอมรับยอมจำนนจนบางทีคุณไม่ได้เกิดการ action คุณกลายเป็นว่าคุณอยู่กับตัวเอง คุณยอมรับแล้วคุณก็ไม่แก้ไขอะไร แล้วคุณก็ไม่เพิ่ม skill อะไร นี่คือปัญหาของกลุ่มนี้เลย คุณจะโทษโชคชะตาฟ้าลิขิตโทษดวงไม่ได้ เราแค่รู้สึกว่าณวันนี้ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ คุณอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ได้ แต่ลิก็ขอแบบฉีดยาแรงให้กับกลุ่มนี้แล้วกันว่า คุณยอมรับกับโชคชะตาตรงนี้ไม่ได้ ต่อให้คุณรู้สึกแย่แค่ไหนคุณก็ต้องลุกขึ้นมา มันไม่มีใครที่สามารถที่จะแบบว่าบอกได้ว่าเฮ้ยเราสู้แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่เราแค่รู้สึกว่าแล้วทำไมเราไม่สู้ เราต้องพูดแค่อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าสู้ไปทำไมอ่ะ ในเมื่อดวงมันก็บอกอย่างนั้นอยู่แล้ว มันแย่อยู่แล้ว มันอย่างนั้น เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่น มันไม่ใช่เวลากล่าวโทษ มันเป็นเวลาที่เราจะต้องลุกมาทำอะไรบางอย่าง ถ้าตอนนี้ตรงนี้ไม่ดี เราต้องขยับตัวไหม ถ้าเราไม่ขยับตัวเหมือนคุณก็รู้อยู่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ร้อนมากๆ แต่ว่าแค่ขยับไปอีกนิดนึงคุณอาจจะเย็นขึ้นก็ได้ คุณคงไม่ยืนอยู่ในแบบ อ่ะเหมือนที่เราไปเหยียบกระเบื้องเวลาเราไปวัดแล้วแบบแดดร้อนๆจัดๆเนี่ย เวลาคุณไปเหยียบปุ๊บคุณตัวดีดแล้วใช่ปะ คุณไม่สามารถอยู่กับที่คุณจะโดดไปโดดมาโดดมาโดดไป เพื่อจะหาอะไรที่มันแบบคลาย เหมือนกัน อารมณ์ของคุณตอนนี้คุณก็ต้องคลายตัวเองออกให้ได้ อย่าจมอยู่กับสถานการณ์ที่มันเป็นภายนอกแล้วมันมารุมเร้ากับกลุ่มนี้นะ สำหรับมงกุฎทั้งหลายนะคะ อลิสเลือกเอาสัญลักษณ์มงกุฎมาให้กลุ่มนี้ เพราะว่าอยากให้คุณมีตัวตนที่ชัดเจนขึ้น ตอนนี้คุณต้องรู้ว่าคุณน่ะสามารถทำอะไรได้ คุณเหมือนพระราชา คุณเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เราอยากให้คุณดูแบบเป็นคิงอะ เป็นแบบ เป็นความรู้สึกของตัวเองที่แบบสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งพูดอะไร แล้วคุณไหลตามอะ คุณขอแค่นั้นเลย สองใบนี้เป็นเรื่องของแบบจิตใจ เป็นเรื่องของศักยภาพความรู้สึก ดังนั้นไม่ว่าน้องๆที่เรียนอยู่นะคะ หรือแม้จะเป็นคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวเอง งานประจำ หรือว่างาน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ดาวได้ง่าย จิตตกได้ง่าย แพนิคได้ง่าย ดังนั้นตัวเองลุกขึ้นให้ทันนะ อย่าไปจมอยู่กับเรื่องนั้นมาก ไม่งั้นจากนั้นน่ะ ถ้าเราล้มเรื่องนี้มันจะเหมือนโดมิโนนะคะ ล้มเรื่องการงานจะไปล้มเงินต่อ ล้มรักต่อ ล้มสุขภาพต่อ อ้าว คราวนี้เราไม่ได้จัดการชีวิตตัวเองเลยนะคะ สุดท้ายก็นั่งกล่าวโทษ นั่งโทษโชคชะตาไม่ได้นะคะ ลุกลุกลุก ใครเจออลิสแล้ว ใครเป็นครอบครัวกับอลิสแล้ว ทุกคนจะต้องลุกและทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้ให้ได้นะคะ พูดง่ายเนาะ แต่ก็ต้องบอกแหละ พูดง่ายๆแบบนี้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดำเนินไปให้ได้ เออ นะ อ่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นละกันเนาะ เดี๋ยวอลิสจะสรุปไปให้ ในช่วงต้นปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าอดทนรอสักนิดนึงละกันนะคะ อาจจะแบบว่าฝืดๆหน่อยในช่วงต้นปี ทำอะไรมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่าก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหลังจากเมษาไปแล้วนะคะ ก็จะมีการย้ายราศีเปลี่ยนดวงอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีเหมือนกัน ใครที่ชอบในเรื่องของดวงหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะต้องอยู่เหนือดวง แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น ก็อย่าหลงระเริงไปกับมัน ถ้าเวลาที่มัน drop ก็อย่าไปจิตตกกับมันมากนะคะ ดังนั้นเราเลยมองว่าตัวการงานการเรียนหรือความรู้สึกทั้งหมดจะได้มา ดังนั้นคนที่ว่างงานมีโอกาสได้งานในช่วงต้นปี แต่อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้น อาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกไม่ได้อยากได้ตั้งแต่ต้น แต่คุณต้องทำไปก่อน มันจะต้องทำอย่างที่ลิศบอกว่าคุณต้องขยับตัวเองไม่อยู่ตรงนี้อะ อะไรก็ได้ที่มันพอทำได้ทำมันซะ ทำมันเลย แล้วคุณก็จะได้ในผลลัพธ์ที่มันจะต่อยอดไปในตัวของอนาคตถัดไป สโคปของไพ่ชุดนี้อยู่แค่มกราถึงเมษา อลิสขอย้ำนะ มันไม่ใช่ทางชีวิตของคุณ สิ่งที่อลิสพูดว่าคุณจิตตก ว่าคุณแพนิคทั้งหมด มันอยู่แค่ช่วงระยะเวลานี้จนถึงเมษาเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้มันจะมามาไปไปอยู่ในช่วงจังหวะเนี้ย ตื่นให้ทัน ลุกให้ทัน แล้วอย่าให้มันไหลไปเกินเมษา ขอแค่นั้น ขอแค่นั้นเลยนะคะ งานก็จะได้นะคะ แต่แค่ไม่ตรงใจ ใครที่รอโบนัสตำแหน่งหรืออะไรมันอาจจะยังไม่มา แต่ว่าตัวงานกำลังอยู่ในเขตของเขาเรียกว่าลูกระนาดเบาๆ ยังไม่ได้เป็นสวิงขึ้นสุด ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรเยอะนะคะ สุดท้ายทิ้งไว้ละกันนะคะ เป็นคำแนะนำของไพ่ชุดนี้ว่า คำว่ามงกุฎที่อลิสทิ้งไว้ให้ด้วยเนาะ คุณจะต้องจัดการและคุณจะต้องแสดงความกล้าของตัวเอง คุณต้องกล้าจัดการชีวิตตัวเองได้แล้ว กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแย่ นะ ยอมรับก่อนนะ อ่ะ ถ้ายอมรับเสร็จไม่ใช่กดแล้วนะ ยอมรับว่าแย่ แล้วอะไรจะทำให้เราดีขึ้น หาเหตุแห่งความสำเร็จของตัวเองได้แล้ว เพราะกลุ่มนี้เวลาที่จะลุกขึ้นสู้ ฉันก็พูดตรงๆ ฉันถึงเอาตัวมงกุฎมาให้ไง เพราะว่าเมื่อไหร่คุณสู้แล้วคุณจับทางตัวเองได้นะ มันไปจนถึงคำว่ามงกุฎนั่นแหละ มงกุฎของคุณ คุณต้องหามงของตัวเอง อย่าไปร้องขอมงของใคร กลุ่มนี้คุณจะได้มงที่สามแน่นอน <laughs> เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะได้มงกุฎแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆนะ จะได้ไม่ต้องไหลตามสถานการณ์ทั่วไปเนาะ อะไรมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อช่างมันนะ ช่างมันให้มันเกิดไป เราแค่ได้รับผลกระทบแล้วเราจัดการสร้างเกราะบาเรียของตัวเอง แล้วก็สร้างสร้างสร้างเรียนรู้ตอนตอนไหนมันหยุดเรียนรู้มันให้ชัดนะคะ อย่ามีอคติกับการเรียนรู้ กลุ่มนี้จะเอาอยู่ ฝากไว้ประมาณนี้ละกันยาวหน่อยนะคะสำหรับกลุ่มมงกุฎ ยังไงขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาถึงจุดนี้นะคะ ยังไงตอบแทนอลิสได้แค่ได้แค่ไหนแค่นั้นเลยนะ บางคนอยากจะมาดูแบบส่วนตัวเข้าทางแฟนเพจได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่ inbox นะ มันจะมีในตัวของระบบในการจองคิวนะคะ หรือว่าในเรื่องของวิธีการดูไพ่ส่วนตัวกับอลิส และถ้าใครที่ยังไม่ได้พร้อมเนาะ หรือว่าช่วงนี้กำลังยังไม่พออะไรมากมาย ฝากดูแค่แค่ฝากดูคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามอลิสนิดนึงนะคะ เช็คตัวเองนิดนึงว่าตัวเองมีช่องของตัวเองไหม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วย แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับกลุ่มมงกุฎทั้งหลายวันนี้ ขอบคุณมากๆ มีอะไรที่อลิสล่วงเกินไปลิกราบขอโทษด้วยนะลิกราบขอโทษจริงๆนะคะ อย่าอย่ากดเคืองกันเลยเนาะ ถือว่าเป็นการเตือนกันนะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บาย